เอากระพือ
ได้
เนี่ยมันเนี่ย
แกไปเอา
อันนี้มาแหกคุกป่ะพี่
อันนี้มาแหกคุกปะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่ไงที่พีเตอร์โทรไว้ปะ
ใช่ครับ
เราติดต่อเขาไว้แล้ว
แหกก็ได้
พี่ปีเตอร์บอกไงเนี่ย
แหกแค่หน่อยพี่แหกแค่หน่อย
ตาพีเตอร์แกไม่ได้อุ้มเหรอ
ตีแล้วแม่ก่อ
นี่ไงเออละหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่นะ
อุ้มอยู่เหรอ
คุยพี่อ่ะพี่ตี
ใช่ครับใช่
ไอสัตว์
ปั้นจันอยู่ในนี้ปะ
กูไปเหิน TikTok มาไอ้คือ
ไปที่ไปรับเผินเขาที่แจ็คเร็ว
เทียบพอแบบ
อะไรวะพี่เหินอะไร
เหินก็ไปช่วยเขา
อันนี้มันออกได้ที่ไหนแล้วพี่ไม่ใช่เขารอมังกี้คิงนุ่นหรือเปล่า
ความจริงคือกูแหกไปแล้วแล้วกูกลับมาใหม่
พี่ไปช่วยน้องก่อน
โอเคครับช่วยแหกคุกหน่อยครับ
ไอจีจีอยู่ในบอลว่าจีจีมารับแหกคุกมาจีไอจีจีมารับแหกคุกมาจี
ไปกำลัง
โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะเยี่ยมมึงรวยมึงรวยมึงรวย
ไปอยู่
บอกกันเลยกำลังมาครับกำลังมากำลังมากำลังมีคนมาแข่งคุกให้ครับรอแป๊บ
ได้ครับขอบคุณครับ
มีราคาเหมาไหมครับ
เดี๋ยวรอคุยคนแหกเลย
จากส่งน่าจะอยู่บ่อยอะ
เดี๋ยวรอ
เหมายกแก๊งอ่ะ
น่าจะมีอยู่ครับ
มีครับ450,000นะได้เลย
450,000นี่ตลอด story เหรอครับ
ตลอด story ครับ
ใช่ครับ
โอ้
โห
นานนะพี่ story นานนะพี่
น่าจะเล่น
น่าจะเป็นเดือนนะครับ
4 เดือน
ปีป่ะเป็นปีป่ะพี่
หลังเที่ยงคืนเขาก็ไปแล้ว
ได้เลยครับจะกี่ปีกี่เดือนกี่ชาติได้จบ
ไม่คุยครับไม่คุยไม่คุยกับผู้หญิงแต่งตัวโป๊ครับโทษทีครับไม่คุยกับผู้หญิงแต่งตัวโป๊
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้อันนี้เคลียร์เอง
เออก็เป็นสไตล์เขาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะคุณตี
เขาอาจจะร้อนไงเขาจะร้อนไง
ผมก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊นะคะ
ไม่ใช่มึง
คนมีก็ต้องโชว์อะครับ
พอเราหมดแล้วเหรอ
ไม่ทำไมโดนเยอะจัง
อันนี้หมดเลย
โดนดีโดนดีอันนี้พลาดอันนี้พลาด
โดนพลาดกันหมดเลย
พลาดหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่
พลาดหมดเลย
ขึ้นรถไปรอช่วยเพื่อนไหมไม่ไปรอช่วยเพื่อนเหรอ
ตรงนี้ใครมีวอปั้นจันกำลังลากอยู่นะทำไมไม่เข้ารถ
มึงจะมายืนถือไม้แอคคุยเลยไอ้เหี้ย
จอมเหี้ยไม่ไปช่วยเพื่อน
กูมีโทรศัพท์แล้วเอ้ยใครเอาโทรศัพท์ปะใครเอาโทรศัพท์
มาแล้วครับคน
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
คุยเลยคุยเลย
โดนด่าอย่างเดียวเลย
ไปก่อนเลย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 
อ๋อครับ
เนี่ยมึงไปช่วยเพื่อนเนี่ย
พี่บีมมาพี่บีมพี่บีมพี่บีม
คนทำหน้า
Let's go let's go
ขอทางนะครับ
ตีที่ไหนครับตีที่ไหนมีบ้านปะเนี่ยอันนี้มีบ้านหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีเราคุยใครวะ
แล้วคือไอ้เฮียจีเขาก็เอาพี่เอาคันนี้แหกได้ปะ
ไม่ได้เตี้ยจัด ไอจีแบ่งค่าคอมให้ด้วยนะ
ไม่แล้วผมอยู่เกเดียวพี่
เย้ อ่า ถ้าที่ทำให้เธอมันไม่ดีพอเธอไม่ต้องรีรอเธอก็แค่ไปตามทางเธอถึงจะรักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่เข้าใจ เออเลือกทางเดินไอเจ
อะไรอะไร
เดี๋ยวแบ่งค่าคอมให้ด้วยนะ30%
คอมอะไรคอมพิวเตอร์อะไม่มี
โอเคที่หลังหาลูกค้าให้ละ
จีไม่ได้คิดเรื่องเซ็
เซติก็เข้ามาดิ
แค่เดินวนเวียนแล้วโยกเยกด้วยกัน
ว่าไงไทย
เนี่ยยกเยกด้วยกัน
ไม่พาวเสียเวลา
ตามนี้จีแบบ very small
เราส่งมันแค่หน้าคุก
very small
เราส่งมันแค่หน้าคุกเออ
ตามนี้จีแค่เรื่องเล็ก
ไหนบอกไปตกปลา
ตกแล้วตกแล้ว
ตกมาละอุ้ย แต่งตัวน่ารักจัง
ตรงไหนวะเฮียชุดก็เหมือนกันทุกคนอ่ะเอ้ยทุกคนอ่ะ
ทุกคงเลยนะ
แปลกๆใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่
ใช่
เอาปะ
มาหาใครครับ
กระพือปะ
มาหาใคร
เห็นเพศตรงข้ามแล้วกระพือเลยดิกระพือตลอดเลยอ่ะเห็นเพศตรงข้าม
พี่ชายรับคุกไหมครับ
รับครับรอแป๊บนึงครับกำลังมารับครับ
ขอบคุณครับ
กระพือเลย
ทำไมติดคุกครับเนี่ยทำไมติดคุกครับ อ๋ออยู่แก๊งวินเหมือนกันเหรอโอเค
พือเลยปะเสียตี
อะไร
กระพือเลยดิเห็นเพศตรงข้ามอ่ะ
น้องเขาน่ารักเราก็เอ็นดูไง
เหลือพี่ปันจันทร์
ไอ้ไทยนานจัด
ก็ หวัง
โหมึงรวยเนี่ยจีมดูดิกี่คนวะเนี่ย
ไม่รวยหรอกต้องตอนซาเวดกับเสียไม่ได้ตีกันอ่ะอันนั้นน่ะรวยจริง
ใช่เหรอมึงได้เท่าไหร่ได้เป็นล้านเลยวะ
ไม่ถึงก็4-5 แสน
เขาถามว่าเหมาเท่าไหร่ไอจีเหมาทั้งแบบ
ไม่เหมากูไม่เหมา
เหมาไม่ได้อะ
ลอง
ถ้าแหกอ่ะได้เยอะกว่า
แต่ถ้ามีบริษัท
จ่ายล้านหนึ่งอย่างเงี้ย
แล้วถ้าบริษัทหนึ่งมาติดต่อแบบรับเหมาอ่ะ
50,000 50,000 50,000ก็เก็บ50,000แล้วกูก็มาแย่งมันแหกด้วยไง
เดี๋ยวละพี่
บังเลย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 
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ตีกันไอ้สัส
เฮ้ยวินคนเดียวอ่ะ ตำรวจมาอีก
จะลงไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้โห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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาวะ
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยตอนเราอยู่
เออเหี้ยอะไรไม่มีตามึงไอ้สัตว์ กูบอกอยู่ลงลงลงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่
แล้วเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรไอ้สัส
เออเออ
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
เอามึงชนคนนะไอ้เหี้ยนี่เอามึงไม่เห็นคนหรือไง
กูเห็นรถครับกูไม่เห็นหมากูไม่เห็น
เอาไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เล่นแบบนี้ได้นะมึงเล่นแบบนี้มึงได้นะไอ้สัตว์
มีเฮียอะไรมีเฮียอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามีเหี้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์
กูไม่เห็นคนครับกูเห็นแต่หมามีเฮียอะไรป่ะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
กูไม่เห็นคนครับกูเห็นแต่หมามีเฮียอะไรป่ะ
ไม่มีตาไงมึงอะสมองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มวยตึงจัด MTO ไม่ไหววินตึงจัด
กูไม่เห็นคนครับเห็นแต่หมามีเฮียอะไรป่ะ
จีโดนจับละ
ได้ หมาได้
จีโดนจับละ
จีจีโชคดีนะเพื่อนจีขอให้มึงโชคดีไหม
อ่ะมึงอยากเล่นมามึงลงมาที่ไอ้เหี้ยนี่
ไม่เก่งให้ใครกลัวเย้ <laughs> เย้แต่ตัวไม่กลัวใครอ่ะเย้ เราเหมือนสปอตไลท์อะพี่เรากล้องจับอะตอนนี้กล้องจับแล้ว กล้องแผ่นแล้วด้วยตอนนี้
ติดตามอะข่าวสารอะบ้านเมืองอะ โดนหลอกเรียบร้อยโดนหลอก
วินไม่ไหว MTO ตึงจัดแล้วว่ามาอย่างงี้ ไปดูละไปดูละไปเข้าเมืองกันอะใช่ปะ ก็ไฟท้ายมันเหลือเดียวปะ ไม่ใช่ละมันอยู่แถวนี้ละ
มาจากนั้นแหละ
ขึ้นได้ป่ะ
พี่แต่รถแกงนี้โคตรเยอะเลยพี่
อุ้ยไอ้ยี่มีลำโบด้วย
สัตว์ ตึงจัด
อุ้ย เอามาจากไหนอ่ะ
ตรงนี้ได้ป่ะ
ตรงนี้ชาวทะเลทรายเนี่ย
อุ้ย เอาจากเอแซฟเหรอ
ใช่พี่วินเทอร์เฟลชุดเล็กกับเอซชุดเล็ก เตียนนะเนี่ย อันนี้จริงนะอันนี้วินเทอร์เฟลส่งชุดเล็กมานะ
วินเนี่ยเหรอ
วินเทอร์เฟลพี่ชุดฟ้าวินเทอร์เฟลชุดสีส้มกับเอซชุดเล็ก
15 นาที
อ๋อ
ว่า
จูจูบอกว่าพี่เจเค
อันนี้เพิ่งรู้วะเนี่ย มาจากวินเทอร์เฟลเหรอ
ใช่พี่ใช่
เฮ้ย เฮียมวยมันแล้วเด็
ด่าพังอะพี่
ถ้าวินดูเหมือนว่า
แรปอะ
วินเหมือนว่าสู้ไม่ได้เนี่ย
มีดาบเลยพี่ไอ้ดาบอะไม่รู้จักหรอไอ้ดาบแต่ถ้าเดี๋ยวเจอมันเดี๋ยวผมบอกว่าไอ้ดาบคนไหน ดาบนำไหมไอ้ดาบนำไอ้เนี่ย เนี่ยเขาเข้าเมืองแล้วเห็นปะเนี่ยขึ้นเลยละแสดงว่าเขารู้ว่าอยู่ไหน อ้าวเหี้ยไม่ใช่ ไอ้ดาบไปท้าเขาแรปอะแบบด่าท้าเขาด่าหนึ่งอะ โดนเก็บหมดอะ เฮียจีโดนจับเลย
ใช่
เราต้องเข้าไปช่วย
เรียกว่าให้โดนจับ
เราต้องเข้าไปช่วยปะ
ตำรวจเยอะ